สวัสดีครับเราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง NCS Network วันนี้ผมจะนำผลิตภัณฑ์เบลคอมชิ้นไหน มาให้ท่านลูกค้ารับชมกันอีกตามเคยเชิญรับชมไปเลยครับผม วันนี้ผมจะแนะนำกล้องวงจรปิดระบบ IP ความละเอียดที่ 5 ล้านพิกเซลหรือ 1960p รุ่น BC-IPB50 รูปทรง bullet เราไปดูกันเลยครับ กล้องวงจรปิดระบบ IP รุ่น BC-IPB50 โครงสร้างผลิตจากเหล็กหล่อแข็งแรงทนทานครับผม และมีความละเอียดที่ 5 ล้านพิกเซลหรือ 1960p ครับ และเลนส์ตัวนี้มีขนาดที่ 2.8 มิลครับ และรุ่นนี้สามารถบันทึกได้ทั้งกลางวันและกลางคืน เพราะมีอินฟราเรดถึงจำนวน 2 ดวง ระยะทางที่ 20 เมตร และตัวกล้องตัวนี้ มีไมค์ในตัวสามารถได้ยินเสียงต้นทางได้อย่างชัดเจน กล้องตัวนี้เซ็นเซอร์รับความเข้มของแสงอยู่ที่ 0.01 ลักครับ สามารถปรับความละเอียดของภาพได้ตั้งแต่ 5 เมก 4 เมก และ 3 เมก อยู่ที่ 25 frame rate และ 1080p 720p D1 อยู่ที่ 30 frame rate ครับ สามารถเลือกบีบอัดข้อมูลสัญญาณเสียงและภาพได้ที่ H264 หรือ H265 และ H265 พัดยังไม่หมดเท่านี้ครับ สามารถดูผ่านสัญญาณภาพและเสียงได้ผ่านโทรศัพท์ ได้ทั้งระบบ Android และ iOS ได้อย่างชัดเจนครับ และตัวกล้องสามารถกันน้ำกันฝุ่นตามมาตรฐาน IP66 และสามารถติดตั้งได้ทั้งภายในและภายนอกอาคารได้ครับ ส่วนขากล้องสามารถปรับหมุนได้ตามความต้องการครับ ใต้ฐานขากล้องมีสายไฟแยกออกมา 2 เส้นให้เลือกใช้งานตามนี้ เส้นที่ 1 เป็นช่องเสียบไฟฟ้ากระแสตรงที่ 12 โวลต์ เส้นที่ 2 เป็นช่องเสียบชนิด PoE ชนิดหัว RJ45 รับส่งข้อมูลที่ 10 หรือ 100 เมกะบิต ก็จบลงไปแล้วนะครับ กับการรีวิวผลิตภัณฑ์เบลคอม สินค้าดี สินค้ามีคุณภาพ สินค้าตรงตามมาตรฐาน ต้องเบลคอมเท่านั้นครับ สวัสดีครับ